วันนี้ได้ทำการเผาเตาเผาถ่านนะครับ จะเป็นเตาเผาถ่านไร้ควันกับเตาเผาถ่านแบบมีควันครับ เพื่อเปรียบเทียบ การเผาทั้งสองแบบให้ทุกท่านได้เห็นครับผมอ่าตรงนี้จะเป็นเตาเผาถ่านแบบไร้ควันนะครับ จะสังเกตได้ว่าควันที่เกิดขึ้นจะไม่ลอยไป สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ และจะไม่ส่งกลิ่น แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเตาเผาถ่านแบบมีควันครับผม ก็คือ เอามาให้เห็นข้อแตกต่างทั้งสองรูปแบบครับ ตัวนี้นะครับเมื่อติดไฟแล้วจะกลายเมื่อเตาติดไฟแล้ว จากควันก็จะกลายเป็นไฟนะครับ พุ่งออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับยิ่งติดไฟยิ่งควันเยอะนะครับ ก็เลยแบบแบบว่า แล้วแต่ท่านนะครับที่จะเลือกใช้นะครับ เตาแบบไหน เตาตัวนี้นะครับ มีควันน้อยไม่มีขี้เถ้าดับเองอัตโนมัตินะครับ ผมเมื่อเป็นถ่านทั้งหมดแล้วก็จะดับเองแต่อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ มีควัน ติดไฟได้ง่าย แต่ว่าต้องปิดให้สนิทนะครับ ต้องมาดูสีของควันว่าเหมาะสมที่จะปิดหรือเปล่า ถ้าปิดไม่ดีเป็นขี้เถ้าทั้งหมดนะครับ ส่วนอัตราการเก็บถ่านนะครับ ตัวนี้จะได้อยู่ประมาณหนึ่งกระสอบลงมาหรือประมาณครึ่งกระสอบครับ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณ หนึ่งกระสอบครึ่งครับผมอ่า ตอนนี้เผาเปรียบเทียบให้ รับชมเลยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อเตาเผาถ่านไร้ควันของเรานะครับ ทางเรามีจำหน่ายนะครับผมตลอดทั้งปี แต่ว่าต้องสั่งจองเข้ามานะครับผมเราก็จำหน่าย ออกไปทุกอาทิตย์ครับ เห็นไหมครับ ควันจะน้อยนะครับควันจะน้อย ตัวนี้จะควันจะน้อย แล้วก็ตัวนี้ควันจะเยอะนะครับ ยิ่งติดยิ่งเยอะยิ่งติดยิ่งเยอะ เปรียบเทียบการจุดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไร้ควันจะจุดไฟประมาณสี่ชั่วโมงลงมานะครับ สี่ชั่วโมงลงมา แต่ว่าตัวนี้จุดไฟประมาณ สามสิบนาทีครับก็ติดครับ แต่ว่าตัวนั้นนะครับเมื่อจุดครบสี่ชั่วโมงลักษณะคายแก๊สแบบนี้แล้ว เราก็จะหนีไปไหนก็ไปเลยครับ เตามันจะดับเองอัตโนมัติ แต่ว่าตัวนี้นะครับจุดไฟสามสิบนาทีแล้วนั่งดูทั้งวันนะครับ นั่งดูสีควันนะครับ เปรียบเทียบระยะเวลาการจุดไฟตัวนี้จะสั้นกว่า ตัวนี้ จะยาวกว่า ถ้าเปรียบเทียบการดูแลนะครับ ตัวนี้ดูแลแค่สี่ชั่วโมง ตัวนี้ดูแลทั้งวันนะครับผม อ่า เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ ส่วนถ่านที่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ทำให้ไม้ของเราจะกล้าบ้างไม่กล้าบ้าง แล้วก็เกิดขี้เถ้าเยอะนะครับ ตัวนั้นนะครับ ถ่านของเราก็ จะกล้าแก่งนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถูก เปลวไฟเผาโดยตรงนะครับ ติดไฟได้ง่ายและก็ร้อนแรงครับผม พาให้มาชมจะๆเลยครับ กับเตาเผาถ่านไร้ควันหรือว่าควันน้อยนั่นเองครับ